สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนลแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง เลยจริงๆนะครับ ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวชินวัตรนะครับ ซึ่งคุณอุ๋งอิง แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ได้คลอด ลูกชายนะครับ คนมีเงินน่ะต้องการลูกชาย เพื่อได้มา สืบทอด วงตระกูลนะครับเขาไม่ค่อยชอบผู้หญิง แต่คนมีเงินก็ส่วนมากก็จะมีลูกผู้หญิงเยอะแยะมากมาย คราวนี้ก็ได้ลูกผู้ชายนะครับ ชื่อน้อง ทาสินนะครับ ทาสินทาสินก็เพิ่งเคยได้ยินนะก็โอเคนะ ก็ใช้ได้เลยจริงๆน้องทาสิน นะครับ ก็เกิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 นะครับ ปรากฏว่า เมื่อเกิดแล้ว ก็มีซินแสเข่ง ซินแสเข่งนี่ก็คือคุณ ชนทัศน์ฤทัยผ่องนะครับ เป็นผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย ตำแหน่งก็ใหญ่โตน่าดูเลยนะครับ พาดวงชีวิตผู้นำครอบครัวพรรคเพื่อไทยอุ๋งอิงแพทองธารชินวัตรคุณแม่ ในวัย 38 ปี ก็มาดูดวงลูกชายนะครับ ก็บอกว่า พื้นฐานดวงชะตาเป็นเด็กที่ใจอ่อน ใจดีเป็นผู้ที่มีครูบาอาจารย์อยู่ในตัวเอง สามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่น ได้ มีความเป็นผู้นำเป็นคนที่ไม่ยอมคนเป็นเด็กหนุ่มที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม แต่ อารมณ์อ่อนไหวและมีเจ้าทุกข์อยู่ในตน ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเด็กใจใหญ่แต่มีอารมณ์ที่ขัดแย้ง ระหว่างความคิดกับจิตใจก่อให้เกิดความสับสนลังเลไม่มั่นใจ เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็เป็นผลร้ายต่อกลับ ทำดีกับถูกมองในแง่ไม่ดีแต่เป็นเด็กที่รู้จักปรับตัวเองได้ทุกสถานการณ์ เข้ากับผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เข้ากับระดับล่างก็ได้แต่ถ้าผูกดวงว่าเสริมบารมีให้มารดาหรือไม่พบว่าเป็นกลางๆมากกว่า จะว่าดีก็ไม่เชิงจะว่าไม่ดีก็ไม่ใช่และดวงชะตาของเด็กนั้นถ้าหากวิเคราะห์เป็นไปตามกำหนดฤกษ์งามยามดีที่คลอดนั้น ก็ถือว่าเป็นอนาคต ก็ถือว่าอนาคตก็อาจจะเป็นผู้นำก็ได้ แต่ต้องให้เด็กรู้จักปรับจูนจิตใจของตนเองให้มีความเข้าใจในความคิดและจิตใจ แล้วก็เป็นสิ่งที่ซินแสเข่งทำนายนะครับ ผมในฐานะลูกศิษย์ลูกหานะครับเคยเรียนโหราศาสตร์มา1คอร์ส แล้วผมก็รู้ว่าการที่จะไปดูดวงคนอื่นนั้น ถ้า เขาไม่ได้ขอร้องให้ดูนะครับถือว่าเป็นการเสือกครับ ซินแสเข่งนี่เสือก ไม่เข้าเรื่องเลยและเด็กเพิ่งเกิด1 วันเท่านั้นเอง ดวงชะตามันจะกำหนดไม่ได้หรอกครับวันเดือนปีเกิดนะครับซินแสเข่ง คุณเป็นผอ.โหราศาสตร์ได้ไงวะ เขาต้องดูลายมือประกอบและคือเด็กขนาดนี้จะดูดวงไม่ได้ครับ ซินแสเข่ง คุณมึงบ้าหรือเปล่าผมไม่รู้คุณเป็นใครนะคุณจะใหญ่โตขนาดไหนผมไม่รู้ แต่ไม่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งนะ ไปดูผลงานของซินแสเข่งละกันว่าแม่งโคตรสุดยอดในการดูดวงเลยนะ ในช่วงที่มีการ เลือกตั้งผู้ว่าราชการกทมนะ เขาบอกว่า เขาพยากรณ์ตำหลักโหราศาสตร์จีนนะ ไม่ใช่โหราศาสตร์ไทย จะไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเกิดขึ้นภายในปีนี้แน่นอนเขาพูดถึงปีที่แล้วนะปี65รวมทั้งการเลือกตั้งใหญ่ก็จะไม่มีเช่นกันเพราะจะมีการยุบสภาแต่จะมีโอกาสเกิดปฏิวัติรัฐประหารมากกว่าให้จับตาดู เมษาพฤษภาสิงหาปีนี้เขาปี65ครับ แม่งผิดทุกข้อเลยมึง ไม่มีการเลือกตั้งเขาเลือกตั้งไปแล้วครับชัชชาติได้เป็นผู้ว่านะซินแสเข่ง นะ แล้วไม่มีการเริ่มมียบสภามีเขาก็ยุบก่อนวันเดียว 2-3 วันเนี่ยแล้วเขาก็จะการเลือกตั้งอยู่แล้วมึงบอกจะรัฐประหารมึงบ้าหรือเปล่า ปฏิวัติรัฐประหารคำว่าปฏิวัติใช้ไม่ถูกนะครับประเทศไทยไม่มีการปฏิวัตินะซินแสเข่ง จะเป็นผอ.จะเป็นโหราศาสตร์ต้องให้รู้ศัพท์แสงด้วยไปเรียนภาษาไทยมาด้วย การรัฐประหารคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองครับมีครั้งเดียวในประเทศไทยครั้งที่คณะราษฎร ทำการรัฐประหารนั่นเขาเรียกปฏิวัติรัฐประหารยึดอำนาจ ผู้ที่มีอำนาจเก่าก็คือในหลวง แล้วก็เปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็น ประชาธิปไตย นั่นแหละมีครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ชาติไทยนอกนั้นเป็นการรัฐประหารทั้งสิ้นนะซินแสเข่ง อ่ะต่อมา ความฮอตสุดๆก็คือ ทายผลเลือกตั้งเขต9จตุจักรหลักสี่ ว่ามาดามรี ก็คือเมียของคุณ ศิระเจนจาคะครับที่แข่งกับสุชาติเทียนทอง ก็ปรากฏว่ามาดามรีจะเข้าวินเพราะอยู่ในช่วงขาขึ้นพื้นดวงมีความทะยานอยากกล้าได้กล้าเสียชีวิตจะมีความเปลี่ยนแปลง ตำแหน่งหน้าที่การงานยิ่งได้ดวงลุงตู่มาหนุนเสริม ย่อมสมหวังบ้าหรือเปล่ามาดามรีได้ที่3ซินแสเข่ง ได้ที่3แพ้หลุดลุ่ยกระเจิงเลย แล้วยังจะมีหน้ามาดูน้องเขาอีกแล้วมันไม่ใช่เลยครับผมว่านะ ไม่รู้ใครที่ใหญ่ที่สุดนะในโหราศาสตร์เนี่ย ไอสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทยเนี่ย จดทะเบียนที่ไหนวะ มีกรรมการมีใครกี่คน ที่มาเรื่องนี้ หรืออุปโลกกันขึ้นมาเองเพราะว่าถึงขั้นต้องยุบสถาบันเลยทีเดียวนะ ผมจะบอกให้ในการมาพูดจาปราศัยอย่างนี้ มันทำเสียชื่อโหราศาสตร์หมดนะครับเสียชื่อหมอดู ในประเทศไทยหมดเลย นะ การที่จะหิวแสงก็หิวไป แล้วก็ไป ดูผิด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 เดี๋ยวผมย้ำอีกทีนะการไปดูดวงคนที่เขาไม่ขอร้องนะเขาเรียกว่าเสือก ซินแสเข่ง เสือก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  แล้วไม่ควรจะไปดูดวงคนอื่น สมัยโบราณกาลนะครับสมัยสิทธัตถะ หรือสมัยโบราณเนี่ยเวลา กษัตริย์ มีลูกก็จะเชิญ โหร เชิญโหรประจำ ราชวงศ์ ประจำประเทศชาติมาดูดวง เด็กที่เกิด เหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะครับพ่อท่านก็ให้โหรมาดู และโหรก็ทำนายว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตถ้าเกิด อยู่ใน แบบในเกี่ยวกับเป็นกษัตริย์ก็จะเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ถ้าเกิดไปทางธรรมก็จะเป็น พระพุทธเจ้าในทำนองนี้นั่นคือ พ่อของสิทธัตถะเชิญมา นี่ใครเชิญคุณมา อะซินแสเข่ง คือแม่งเลอะเทอะเปิดเปื้อนเนี่ยมันทำการกองการโหราศาสตร์ประเทศไทยก็สูญเสียหายนะผมอยากจะเรียกร้อง ให้องค์กรโหราศาสตร์ทั้งหลายนะมาโจมตี แล้วก็มาประณามซินแสเข่งนะครับ ผมความรู้เท่าหาอึ่งครับผมเรียนมาแค่คอร์สเดียวเรียนดูลายมือแล้วก็เรียนดูดวงชะตาด้วย ก็พอจะรู้เรื่องราวเหล่านี้บ้าง นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้คนเสือกได้แม่งมีเยอะมากๆเสือกกันชิบหายวายป่วงเลย ทีเดียว ก็ขอให้ ฟังแม่งสนุกสนุกไปแล้วกันนะ และที่มันบอกว่า อาจจะได้เป็นผู้นำก็แสดงว่าได้เป็นผู้นำแน่นอนนะครับเพราะว่ามันทำนายผิด เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับแล้วยังจะมีหน้าออกมาทำนายอีกโอ้ดูหน้าตาท่าทางอายุแล้วก็แก่แล้วนะอย่าแก่แล้วแก่เลยแก่ให้มีคุณค่าแก่ให้มีประโยชน์และแก่เพื่อที่จะดันวงการโหราศาสตร์เราให้ได้รับการตอบรับแบบสากลท่านก็ไปอยู่กับ หมอพายกายกันซิบไปอยู่ด้วยกันไปสองคนนี้ไปคุยกันนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งกันไปแล้วกันไอ้พวกเนี้ย นะ จะดีที่สุด นะครับ ตอนนี้ร้อนเงินนะครับเพราะปากไม่ดีชอบไปวิเคราะห์ไปขย่งขยี้เขาก็เลยทำให้ฟ้องโดนฟ้องหมิ่นประมาท2คดีนะครับวันที่8กับวันที่9ครับ8ไปขึ้นศาลอาญาธนวันที่9ไปขึ้นศาลสมุทรปราการครับก็เลยต้องหาเงินทำไงครับ ก็จะต้องขายของนะครับผมขายน้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตานะครับตอนนี้ขายราคา590 บาทแถมลิปสติกแล้วก็แถม ยาหมองน้ำเทวดาสูตรวัดโพ นะครับซื้อ1แถม2ค่าส่ง สำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนล ก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์เลขบัญชีจะขึ้นหลังจากคนพูดจบ ขอบคุณท่านครับที่ติดตามจนจบขอให้ทุกท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน